ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการส่องฟ้า พารวยกับผมหมอใหญ่ ใช่เลยกลับมาพบกัน <laughs> ใกล้ชิด ประชิดเออใกล้ชิด ปะเออใกล้ชิดอะไรใกล้ชิดประชิดชายแดน <laughs> ใกล้ใกล้แล้ว ใกล้ใกล้ชิดประชิดชายแดนประชิดชายแดนแล้วตอนนี้นะโอ้ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่อยู่ทางชายแดนนะไม่ว่าจะเป็นประชาชนแล้วก็ที่สุดก็คือทหารนั่นแหละครับที่เป็นผู้ที่คอยที่ปกปักรักษาดินแดนแล้วก็คุ้มครองพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนนะตลอดระยะทางเกือบหลายร้อยกิโลเหมือนกันนะเพราะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านเนาะนี่แหละภาวะบ้านเมืองเราถ้าเกิดว่ามันมีเพื่อนบ้านที่เป็นลักษณะเงี้ยมันก็มีปัญหาอันนี้เรามองแค่ข้างๆว่าถ้าเรามองแค่ใกล้ๆว่าเวลาเราอยู่บ้านติดกันอ่ะไอ้คนโน้นเป็นอย่างนั้นนิสัยเป็นอย่างนี้เราก็จะปวดหัววุ่นวายหมดนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้มแข็งถ้าเราไม่แข็งแกร่งพอก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งแข็งแกร่งพอสมควรเหมือนกันนะ การที่มี บางทีมันบ้านชิดติดกันนะมันจะทำไงได้อะจะย้ายบ้านหนีก็ไม่ได้ย้ายประเทศหนีก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการในการที่จะดูแลเพราะฉะนั้นทหารนั่นแหละครับเป็นคนที่คอยที่ปกป้องคุ้มครองดูแลอยู่ตลอดระยะเวลานะผมว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามัน นั่นได้ก็ขอกำลังใจนะขอเป็นกำลังใจให้นะขอเป็นกำลังใจให้เราอยู่ห่างไกลก็เราอยู่สบายเหมือนกันนะแต่คนที่อยู่ตามชายแดนนี่ก็ถือว่าโอ้สุดยอดมากไม่ว่าเป็นประชาชนคนธรรมดาทั่วไปก็หวาดผวากันอยู่ตลอดระยะเวลาเพราะยุคนี้นี่เขาสู้กันนี่เขาไม่ได้คิดคำนึงถึงประชาชนจะเสียหายยังไงและมันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่ยังออกรบนี่ทหารรบกันแพ้ชนะก็อยู่ที่ทหารนั่นแหละใช่ไหมแต่สมัยนี้มันไม่ใช่ทหารก็จะทำอะไรก็ต้องคำนึงนะเพราะว่ามันมีแต่แต่ละคนก็จะเอาชนะกันอย่างเดียวโดยที่ไม่คิดถึง ชีวิตประชาชนไงไอเราคิดถึงชีวิตประชาชนบางทีคิดถึงมากเกินไปก็ทำให้เราเสียเปรียบได้เหมือนกันนะบางทีแต่คนที่รบโดยที่ไม่คิดถึงชีวิตประชาชนเขาก็ได้เปรียบเนี่ยเราจะเอายังไงล่ะเพราะฉะนั้นการทำสงครามเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ อ่าอ่าอยู่ที่มุมมองของคนเราเหมือนกันจิตใจของคนเราเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นจิตใจของคนไทยเราเนี่ยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่แล้วแต่ว่าเราอย่าลืมนะ ทางเขมรทางอะไรต่างๆนานาเนี่ยทหารชุดนี้เขาฝึกมาเนี่ยเขาไม่ได้ มุ่งมั่นเพื่อประชาชนเท่าไหร่ใช่ไหมเขาไม่ได้เห็นชีวิตประชาชนเท่าไหร่เลยเพราะว่าขึ้นมามีอำนาจเพราะว่าประชาชนในกลุ่มหนึ่งเขาก็ดูแลเขาเอาแค่ว่าในกลุ่มหนึ่งที่ดูแลแล้วเขายึดอยู่ในอำนาจของเขาได้หมดเนี่ยเขาจะมองไม่เห็นความสำคัญของประชาชนเท่าไหร่นะเขาจะไม่เห็นชีวิตของประชาชนแม้แต่คนเดียวใช่ไหมเขาก็จะไม่สนใจ นะแต่วิธีการแบบนี้ก็ทำให้คนที่อยู่แนวหน้าคนที่เป็นนักทหารจริงๆก็พิจารณาหลายด้านหลายมุมไงว่าจะทำยังไงจะทำยังไงจะรบไปทหารนี่เขาสามารถจะเอาตัวรอดได้เสียชีวิตก็ไม่เป็นไรเพราะทหารเขาเสียสละเพื่อชีวิตเพื่อประเทศชาติอยู่แล้วใช่ไหมแต่ประชาชนที่เป็นคนทำมาหากินเป็นคนที่อะไรมันโอ้มันวุ่นวายนะมันมันเดือดร้อนนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการสู้รบอะไรต่างๆนานาทหารก็พิจารณาหลายกันรบแบบที่มีรูปแบบไม่มีปัญหาแต่รบแบบที่ไม่มีรูปแบบเนี่ยโอ้คนที่มีรูปแบบมักจะเสียเปรียบเพราะฉะนั้นการรบที่มีรูปแบบเยอะๆบางทีมันก็ทำให้อะไรที่มองและประชาชนไม่ทันใจได้เหมือนกันนะอ้าวอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วกันเนาะขอเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าท่านประชาชนที่อยู่ตามชายแดนก็ตามเราก็ต้องอดทนอะนะต้องอดทนนิดนึงแล้วก็ ช่วงนี้ก็เหมือนกับจะลำบากนิดหนึ่งแหละอ่ะการทำมาหากินก็ลำบากไม่เป็นไรแต่ว่าพอเจอภาวะอย่างนี้ก็ลำบากยิ่งขึ้นเราก็ต้องอดทนอ่ะคนเราจะอดทนได้บางทีมันแล้วแต่ทัศนคติมุมมองนะต่อไปเราก็จะได้มีมุมมองว่าเออเราอาจจะได้รัฐบาลที่มีมุมมองกับประเทศชาติเป็นยังไงคนประเทศไทยมีมุมมองต่อประเทศไทยยังไงเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นใช่ไหมเราก็จะได้เลือกคนที่มาบริหารบ้านเมืองเนี่ยได้ได้มีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งถ้าเรามองในแง่ดีนะมันก็จะเกิดการมุมมองอีกทัศนคตินี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเอ้าขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับแต่ว่าเราก็ตรงนี้แหละวิถีชีวิตของมนุษย์ก็ดำเนินการไปนะเราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องหาเงินวิธีของเราคือหาเงินจากดวงดาวนะเป็นหลักสำคัญนะของเรานี่คือหาเงินจากดวงดาวเป็นหลักสำคัญเลยใช้ดวงดาวในการหาเงินใช้ดวงดาวทำงานให้เราได้ตังค์อะไรนี่เป็นนี่เป็นอ่าเป็นลักษณะอย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นนี่คือหลักการของเราเลยโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคปิจรงคธาตุนะนี่คือช่องอ่าส่องฟ้าพารวยมีสิบหยิบล้านมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันเห็นความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลยจริงๆขอเป็นกำลังใจทุกท่านที่อยู่ชายแดนนะโดยเฉพาะแนวหน้าด้วยนะขอเป็นกำลังใจให้ นะแล้วก็ว่านไปตามนี้อ้าวเราก็มาเป็นกำลังใจให้กับตัวเราเองด้วยเราต้องทำมาหากินกันต่อไปที่เราอยู่ตรงนี้ก็ทำมาหากินมีเหลือมีใช้แล้วก็ส่งไปช่วยเหลืออ่าตาทางคริสอยู่แนวหน้าบ้างก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะอ้าวหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะนี่โอ้โหแป๊บเดียวเลยกลางเดือนปีมาแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเลยกลางปีมาแล้วอ้าววันนี้ก็จะไม่พูดมากนะเนื่องจากมาช้านะครับมาช้าไม่พูดมาก <laughs> ขึ้นทันหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับเอามาช้าจะไม่พูดมากเอาไปเลยแล้วกันนะเราไปเลยแล้วกันนะไม่พูดอะไรมากแล้วเดี๋ยวไปเลยไปวิเคราะห์กันเลยคราวที่แล้วนี่ก็โอ้โห มันวุ่นวายกันหมดแล้วสองแปดมาสองสี่สองหกเลยใช่ไหมอ้าวที่แล้วอ้าวคราวนี้มาดูมาดูในเรื่องของดวงดาวนะดวงดาวเวลาเราผูกของเราก็ใช้หลักการผูกดวงนะ การใช้หลักการผูกดวงเลยผูกดวงก็เอาวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละผูกในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะเมื่อผูกออกมาแล้วนะเราจะได้ดวงอย่างนี้นะเนี่ยผูกออกมาปุ๊บเราได้ดวงนี้เลยลัคนาจะขยับไปอยู่ที่ราศีพิจิกนะลัคนาเนี่ยเขาขยับไปอยู่ที่ราศีพิจิกแล้วเห็นไหมครับนะลัคนาขยับไปอยู่ที่ราศีพิจิกแล้วองศาก็อาจจะอยู่ต้นๆนิดหนึ่งนะครับองศาจะอยู่ต้นๆไม่องศาก็จะอยู่ต้นๆนิดหนึ่งนะลัคนาราศีพิจิกธาตุน้ำนะกลุ่มธาตุน้ำนะครับกลุ่มธาตุน้ำก็มีดาวอะไรล่ะรหัสราศีแล้วก็ดูนะดวงดาวต่างๆตอนนี้ดวงดาวต่างๆก็ยังไม่มีดาวดวงใดใหญ่ๆนี่ยังไม่ย้ายนะครับ ก็จะมีเจ็ดกับแปดยังอยู่ที่เดิมนะเจ็ดอยู่มีนแปดอยู่กุมอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ประเทศไทยเรามีดาวอะไรขยับออกไปแล้วดาวมฤตยูก็ไม่ได้ทับดวงเมืองเลยนะไม่ได้ทับดวงเมืองเลยครับดาวมฤตยูนี่เขาย้ายไปอยู่ที่ราศีพฤษภแล้วตั้งนานแล้วล่ะ ไม่ได้ทับดวงเมืองเมืองไทยเราก็น่าจะมีแต่ว่าช่วงจังหวะนี้ดาวดาวประเทศไทยเราไปอยู่ศัตรูไงคือดาวดาวเจ้าลัคนาของดวงเมืองอ่ะดวงประเทศไทยอ่ะคือเลขสามอ่ะครับเขาไปอยู่ราศีกันก็คือราศีกันเป็นราศีเรือนศัตรูอยู่แล้ววัฒนทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่แล้วแน่นอนแล้วก็ช่วงนี้ก็ประเทศไทยก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำหลายๆอย่างต้องระวังเหมือนกันนะเพราะดาวประเทศไทยเราไม่เข้มแข็งไงแต่ว่ามีดาวพฤหัสก็ยังอยู่พฤหัสก็เป็นประอีกต่างหากด้วยโอ้โหพวกคณะนักปราชญ์ทั้งหลายหรือว่าคนที่มีมีอำนาจในการปกครองบ้านเมืองตัวนี้เขาเรียกว่ามันมองมันมันมองไม่เห็นประเทศชาติอะมองเห็นคนอื่นอ่าจะจะเสียเปรียบคนอื่นได้นะลักษณะตรงนี้นะดวงดาวนะเป็นลักษณะอย่างนี้ด้วยนะดวงดาวนะแม้ว่าเขาจะไปอยู่รวมกลุ่มกับอ่าสี่กับหกกับเก้าก็ตามเนี่ยแต่ว่าพฤหัสเขาอ่อนแอไงพฤหัสเขาอ่อนแอเราพฤหัสอ่อนแอคือดาวผู้นำเลยนะนักปกครองผู้นำเนี่ยนะเพราะฉะนั้นนักปกครองผู้นำนี่โอ้โหสุดยอดทหารก็เจ็บป่วยนะเพราะไปอยู่ในเรือนอ่าศัตรูตัวเองไงแล้วก็ไปอยู่เรือนหลีด้วยทหารเจ็บป่วยนะอันตรายถ้าเกิดจังหวะเกิดจังหวะนี้ทหารเราทหารเราเหนื่อยอ่อนแอนะครับถ้าดาวทหารในผมพูดจากผมพูดจากดวงดาวนะไม่ได้พูดถึงว่าทหารเราอ่อนแอนะอันนี้พูดถึงในลักษณะของดวงดาวและดวงดาวเราจะอ่อนแอแล้วก็ดวงดาวต่อไปข้างหน้านี่เป็นประแต่ว่าอยู่เรือนคู่มิตรนะรออีกสี่สิบห้าวัน โอ้ยาวเหมือนกันนะยาวอังคารเขาเพิ่งมาครับอังคารเขาเพิ่งมาแต่ตอนกำลังเกิดเหตุนี่ก็ อังคารเขายังอยู่ในราศีสิงห์ไปอยู่เรือนศัตรูอีกแต่ก็ยังมีความเข้มแข็งอยู่ตอนจังหวะนะแต่ช่วงนี้จังหวะทหารก็จะเจ็บป่วยไข้ดูแลรักษากันไปโดยส่วนนี้นะแต่ว่ากลับมาอีกทีหนึ่งก็รอสี่สิบห้าวันให้ดาวอังคารย้ายมาสู่ราศีตุลเข้าสู่เรือนคู่มิตรก็โอ้โหพังอาจนะนี่คือเราดูจากดวงดาวจากดาวทหารนี่นะแต่ว่าโอเคชื่อเสียงประเทศไทยช่วงจังหวะนี้ก็จะมีเรื่องมีราวอยู่เพราะดาวที่เลขหนึ่งอะดาวที่เลขหนึ่งก็คือไปอยู่ในตกน้ำนะดาวที่ตกน้ำไปอยู่ราศีราศีกรกฎดาวที่ตกน้ำแต่ก็เป็นราศีทวารนะได้ตำแหน่งเหมือนกันนะอยู่ตรงไหนนี่น่าจะน่าจะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรต้องเหนื่อยนิดนึงฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ไงนะจะเป็นใหญ่ในตรงนี้ได้ก็ต้องฟักตัวตรงนี้นั่นมาเห็นไหมเราเรานี่คือจังหวะดวงประเทศอะใช่ไหมจังหวะดวงประเทศด้วยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะอ้าวอันนี้เราก็วิเคราะห์ในเรื่องของดวงดาวต่างๆให้รับรู้กันนะแต่ทีนี้เราก็มาวิเคราะห์ตรงนี้เมื่อเราจับสัญญาณว่าลัคนาราศีพิจิกปุ๊บเราก็ไปถอดรหัสราศีพิจิกออกมาดิในเรื่องของดวงดาวในเรื่องของ ตัวเลขด้วยต่างๆนานาแล้วก็ถอดรหัสออกมาราศีพิจิกเราได้รหัสอะไรล่ะเราก็ถอดรหัสออกมาดิราศีพิจิกเราถอดรหัสออกมาแล้วได้สามห้าสองอ่าสี่สามห้าสองสี่ใช่ไหมอ่าสามห้าสองสี่นี่แหละผมว่ามีมีมีได้แน่นอนเลยสามห้าสองสี่แล้วก็พินก็คือแปดกับเจ็ดไงพินก็แปดกับเจ็ดไงโดยที่มีสี่เนี่ยเป็น วี อาร์ นะสี่เป็น วี อาร์ ด้วยนะสี่เป็น วี อาร์ สี่เป็น วี อาร์ แล้วก็สี่ก็ยังเป็นน่าจะเป็นซิมอยู่ด้วยนะสี่นี้น่าจะเป็นซิมอยู่ด้วยนะใช่ไหมล่ะสี่น่าจะเป็นซิมอยู่ด้วยนะถ้าไม่แน่ใจต้องไปดูซิมรัฐบาลไทยแล้วกันเนาะแต่ว่าตรงนี้เราถอดรหัสออกมาก่อนสาม ห้า สอง สี่ แปดกับเจ็ดเป็นพินนะเราดึงออกมาก็สี่กับสามเพราะฉะนั้นสี่กับสามมีสี่ แปด สี่ เจ็ด สาม แปด สาม เจ็ดอย่างเงี้ยก็ได้นะยิงแค่นี้ก็ได้ผมก็เลยมาวางคู่ดาวแบบนี้ก็แปด สี่ แปดอย่างเงี้ยนะที่จริงมันต้องเป็นอ่าอ่าอ่าเป็นเป็นสาม แปดนะตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นสามเก้ามันไม่มีไงตัวนี้น่าจะเป็นสี่สามนั่นนะครับนะอ่าสี่สามได้นะ สี่สามเนี่ยน่าจะเป็นสี่สามสี่แปดอย่างเงี้ยสี่สามสี่แปดสี่เจ็ดสี่หนึ่งได้นะตามนี้นะแปดสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่หนึ่งอย่างเงี้ยผมก็วางคู่จับกันจะมาตามนี้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนี่ถอดรหัสจักรวาลถอดรหัสราศีนะเมื่อถอดรหัสราศีได้ปุ๊บเราก็ไปดูตำแหน่งมุมดาวมุมดาวเราก็ไปดูครับมุมโอ้รอบนี้นี่มุมดาวไม่เยอะนะมุมดาวมีแค่สองมุมครับมุม ที จี คือเจ็ดกับหนึ่งครับแล้วก็มุมป้านเยอะนิดหน่อยหก สี่ ห้า เก้าแต่โดยที่ยึดสี่นะเพราะสี่เป็น วี อาร์ ไงสี่เป็น วี อาร์ เข้ามุมป้านถ้าเขาจะมานะถ้าเขาไม่มาเขาก็ให้หก ห้า เก้ามาถ้าสี่มาก็สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ดนะถ้าหกมาก็หก เจ็ด หก หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า หนึ่งอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้แน่นอนครับนะไม่เกินนี้แน่นอนแต่ว่าเรายึดสี่ไว้ก่อนเพราะว่าสี่เป็น วี อาร์ ไงถ้ายึดสี่เป็น วี อาร์ ถ้าสี่ไม่มาก็มีหกมีอ่าห้ามีเก้าแหละตัวแทนเขาจริงๆกับสี่ก็คือเก้าแน่ท่านก็จัดไปเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งไว้ก่อนเนี่ยตามนี้แล้วกันเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะหรือจะเก้าสี่ตัวเขาเองเลยก็ได้เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะก็จัดไปตามนี้นะจากสี่เจ็ดก็สี่เจ็ดได้สี่หนึ่งได้เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งได้นะจัดไปหน่อยสี่กับสี่กับเก้าอย่าลืมนะเป็นคู่เดียวกันผมก็วางไว้ตามนี้สี่เจ็ดสี่หนึ่งเก้า สี่แล้วก็ห้าสี่แล้วก็เก้าเจ็ดสี่แล้วก็สามสี่หนึ่งนะก็จัดไปตามนี้นะ อาร์ เอส คือหกกับเจ็ดนะ อาร์ เอส คือหกกับเจ็ด อาร์ เอส นี่ก็สำคัญมันก็ตำแหน่งดาวที่สำคัญมากท่านใดที่ไม่ชอบไปตลาดนัดเนี่ยตลาดนัดตามตลาดโน้นตลาดนี้นี่ตัวตัว อาร์ เอส นี่ถือว่าสุดยอดมากนะตัว อาร์ เอส นี่ถือว่าสุดยอดมากท่านใดที่ไม่ชอบตลาดนัดนะตลาดนัดที่เขามีทุกวันอะตลาดวันนี้ไปตลาดนี้วันนี้ไปตลาดนี้อะไรเงี้ยเขามีทุกวันอะตลาดนัดนั่นแหละตลาดนี้โอ้โหถือคือว่าตลาดนัดนี่ถือว่า อาร์ เอส นี่สำคัญมากมากสำคัญมากๆนะอ้าวตามนี้นะจัดไปตามนี้อันนี้คือในเรื่องของมุมดาวนะมุมดาวมี ที จี และ เอ็ม พี โดยที่เรายึด เอ็ม พี ก็มีสี่เป็นตัวหลักนะสี่เป็นตัวตั้งเพราะว่าเป็น วี อาร์ ด้วยเป็นเกษตรด้วยนะครับถ้าเขามาก็มีแค่สี่ เจ็ด สี่ หนึ่งถ้าสี่ไม่มาก็หก ห้า เก้ามาแน่นอนหก ห้า เก้ามีหก เจ็ด หก หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด ห้า หนึ่งแล้วก็เก้า เจ็ด เก้า หนึ่งครับจัดไปตามนี้นะว่าไปตามนี้ฟังผมด้วยนะแต่ที่ผมขึ้นให้ ตรงนั้นอาจจะไม่ตามนั้นก็แล้วแต่แต่ฟังผมพูดด้วยนะตามวิเคราะห์ด้วยเพราะการเราใช้การหลักการวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักพิชัยสงครามสู่จรงโชคเป็นจรงคธาตุไม่ได้มาจับเลขจับเบอร์จับอะไรให้ท่านนะแต่ว่าที่ที่เขาคู่ๆกันนี่ก็ถือว่าเป็นคู่ดาวคู่ดาวจับคู่ดาวลองดูอันนี้มาในกลุ่มเรื่องของอสีติธาตุสองหนึ่งหกนี่ก็เป็นกำลังสำคัญนะสองหนึ่งหกเป็นกำลังสำคัญของวันศุกร์นะสองหนึ่งหกนี่เป็นกำลังสำคัญของวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่นะสองหนึ่งหกแต่ถ้าอยากวิเคราะห์ลึกๆตัวไหนมันจะมาแน่นิ่งๆถ้าไปติดตามทาง ยี่สิบสี่ เอ็ม ดี โฟร์ ยู นะอันนั้นผมวิเคราะห์แต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีมาให้ดูดาวเข้าตำแหน่งนี้เข้าตำแหน่งโอ้อันนั้นน่าสนุกมากแล้วก็วิเคราะห์เห็นแบบชัดๆจัดๆเลยเหมือนคราวที่แล้วถ้าก็ไปติดตามได้ทาง ยี่สิบสี่ เอ็ม ดี โฟร์ ยู ด้วยอันนี้เป็นสมาชิกนะเป็นต้องสมาชิกนะสมาชิกยังไงท่านก็ติดต่อสอบถามดูที่ศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์หรือ add ไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปด บี เอ เอ็น เอ็ม โอ อาร์ ดี ดับเบิลยู โอ นะท่านก็จัดไปตามนั้นแล้วกันว่ามาตามนี้นะอ้าวอันนี้ก็คือในเรื่องของตัวเนี้ย ดาวส่งกำลังคือดาวส่งกำลังดาวส่งเสบียงคือสองหนึ่งหกนะสองหนึ่งหกในที่เราเจอหนึ่งที่สหธาตุนะเจอหนึ่งที่สหธาตุเจอศูนย์กับสี่เออศูนย์กับสี่เป็น วี อาร์ นะศูนย์กับสี่เป็น วี อาร์ ศูนย์กับสี่เป็น วี อาร์ ก็ไม่มีอะไรแค่มีสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งแค่นั้นเองครับสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งผมก็เลยวางคู่ดาวไว้แบบนี้สี่หนึ่งสี่เก้าแล้วก็สี่สองศูนย์หนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่หนึ่งแล้วก็สามศูนย์หนึ่งก็วางคู่ดาวไว้แบบนี้นะแต่เขาจะมาตามนี้หรือเปล่าต้องก็พิจารณาดูเอาแล้วกันนะเอาไปดูในเรื่องของตำแหน่งดาวเด่นมุมดาวเด่นเนี่ยมุมดาวเด่นนี่ก็ถือว่าสำคัญนะคราวที่แล้วก็มุมดาวเด่นผมก็ชัดๆเหมือนกันนะเอามุมดาวเด่นนี่ก็สองหกสองแต่เต็งไปสองแปดมาสองหกอ่ะมุมดาวเด่นนี่ก็ถือว่าสำคัญนะมุมดาวเด่นก็ได้นี่แหละครับก็ไม่มีอะไรก็ตามมุมดาวนะอันนี้วิเคราะห์ตามมุมดาวนะไม่มีอะไรนะครับมันเป็นตามมุมดาวครับมันไม่มีอะไรเป็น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 ตามมุมดาวเป๊ะเลยนะมุมดาวเลยครับมุมดาวก็คือหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยเป็น วี อาร์ อยู่แล้วใช่ไหม วี อาร์ อยู่แล้วครับอ่าเป็น วี อาร์ อยู่แล้วนะเป็น วี อาร์ อยู่แล้ว อ่าเก้าอ่าสามนี่ก็ถือว่าได้มุมอะไรล่ะสามนี่ผมว่าได้มุม แอล พี นะสามนี่เป็น แอล พี นะครับนะสามเป็น แอล พี ครับสามเป็น แอล พี หนึ่งเป็น ที จี เจ็ดเป็น ที จี นะแล้วก็ตัวมุมป้านก็เก้าห้าสี่หกนี่แหละเยอะนิดหนึ่งนะแต่ผมก็มาคัดดึงออกมาเพราะว่าหนึ่งเอาหนึ่งกับเจ็ดมาก่อนเป็น ที จี ใช่ไหมแล้วก็ศูนย์กับสี่ วี อาร์ ส่วนเก้าอ่าสามนี่เป็น แอล พี เอามาส่วนเก้าหกห้าสี่เนี่ยเราก็ยืนเอาเก้ากับสี่มาหกกับหกกับห้าไม่ได้เอามาแค่นั้นเองนะเอามาก็จะเยอะอ่ะมันเยอะนะเพราะว่ามุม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 ป้านรอบนี้เยอะนิดหนึ่งมุมป้านมีมุมดาวน้อยแต่ว่าดาวเยอะมุมป้านจะมีสี่ หก เก้า ห้านะแต่ว่าเราเน้นเอาเก้ากับสี่เพราะว่าสี่เป็น วี อาร์ ไงก็เลยเน้นเอาตรงนี้มาเป็นมุมดาวเด่นนะก็จัดไปตามนี้ก็เน้นถ้าถ้าเน้นสี่ก็สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม สี่ เจ็ดนะประมาณนั้นนะก็เจ็ด หนึ่ง เก้าแล้วก็เก้า สี่ หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สี่ เจ็ดก็จัดไปตามนี้แล้วกันอันนี้ก็เรียกเป็นมุมดาวนะมุมดาวเด่นนะส่วนอื่นๆที่ท่านจะต้องศึกษาเรียนรู้แต่ตรงนี้ถ้าท่านเรียนรู้ปุ๊บก็จะเข้าใจนะหนึ่งเก้าสี่เจ็ดนี่เป็นดาวเด่นนะแล้วก็ห้อยกับสามกับแปดนะห้อยสามกับแปดนะห้อยสามกับแปดเอาไว้นะถ้าก็จัดไปตามนั้นอันนี้จะเป็นเรื่องของพลังดาวอยู่แล้วนะต่างๆนานาอันนี้จะไว้ศึกษาเรียนรู้กันไปนะไว้ศึกษาเรียนรู้กันไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้อันนี้จะเป็นเรื่องของทักษะมหาพูดนะแล้วก็ รวมกับสามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวนะอันนี้ก็ถือว่าไม่ตรงนี้อันนี้สุดยอดนะเป็นวิชาที่สุดยอดมากใครที่อยากจะได้เงินจากดวงดาวต้องเรียนชุดวิชานี้ครับทักษะมหาพูดแล้วก็เขาเรียกสามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวเนี่ยถือว่าสุดยอดมากนะชุดวิชานี้นะแล้วก็คราวที่แล้วก็ถือว่าสุดยอดอันนี้คือเรียกดาวดาวประจำตำแหน่งดาวเจ้าฤกษ์เจ้าเจ้าฤกษ์เจ้ายามอันนี้ก็สำคัญมากดาวเจ้าฤกษ์เจ้ายามเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากสมัยก่อนโบราณก็จะดูดาวเจ้าฤกษ์เจ้ายามเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับดาวเจ้าฤกษ์เจ้ายามนี่แหละถ้าเราเข้าใจดาวเจ้าฤกษ์เจ้ายามก็ทำอะไรประสบความสำเร็จได้หมดเลยนะอันนี้ก็ถือว่าสำคัญอันนี้ก็เจออันนี้รวมหมดเลยนะทักษะมหาพูดสามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวรวมกับยามตการด้วยอันนี้รวมมามิกกันมาหมดเลยอันนี้สุดยอดมากใครเรียนครบจบตรงนี้นี่โอ้โหสุดยอดมากอันนี้เอามาท่านดูเฉยนะอันนี้เอามาท่านดูเฉยแล้วก็เอามาท่านดูเฉยอันนี้ก็เอามาท่านดูเฉยนะอันนี้จะเรื่องของสูตรรัฐบาลไทยนะสูตรผสมสูตรรัฐบาลไทยผสมนะ <laughs> ไม่ใช่รัฐบาลไทยพรรคเดียวไม่ใช่รัฐบาลพรรคเดียวรัฐบาลผสมนี่ก็สูตรผสมเลยเอามาให้ท่านดูเลยนะสูตรผสมนี่มาให้ท่านดูเลยนะเนี่ยท่านก็ดูไปแล้วกันก็เอาไปวิเคราะห์เจาะกันดูนะจัดไปตามนี้แล้วกันนะวันนี้รอบนี้จะมาช้านิดหน่อยต้องขออภัยท่านที่รอคอยนะยังไงเราก็พยายามจะมาให้ไวขึ้นแต่ว่ามาช้าๆงี้ก็ดีเหมือนกันแหละผมว่านะ มาไวอย่างคราวที่แล้วโอ้ยทำอะไรไม่ได้เลยครับแน่นอึดปิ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 ดทางตันทางปิดโอ้ยเยอะแยะทำอะไรไม่ได้เลยมาช้าๆงี้ดีหน่อยนะครับอ้าวขอให้ทุกท่านมีความสุขขอให้สมหวังดังใจปรารถนายิ้มอย่างสมหวังรับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ